สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ พบกับมิสมาอีกแล้วเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะมิสมาก็จะยังพูดถึงในเรื่องของ Which one? Everybody repeat after me. Which one? Which one? Yay! ซึ่งวันนี้นะคะก็ยังจะคงพูดถึงเรื่องของ which one นะคะ ก็คือการเลือกสิ่งของต่างๆนะคะ เป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมิสมาจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของ this that หรือว่าจะเรื่องของ colors แต่วันนี้นะคะมิสมาจะให้เด็กๆเลือกระหว่างสิ่งของที่ big and small. Everybody look at this one. Big big ก็คืออะไรคะลูก ใหญ่นะคะ ก็คือเราจะเลือกของที่ใหญ่นะคะ and small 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 เล็กนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเลือกระหว่าง big and small นะคะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า บทสนทนาตัวอย่างของเราจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย ซึ่งบทสนทนาตัวอย่างของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เนื่องจากนะคะเราเรียนเรื่องนี้มาค่อนข้างที่จะหลายสัปดาห์แล้วนะคะ มิสมาก็เชื่อว่าเด็กๆนะคะ จะยังสามารถถามคำถามมิสมาได้ ซึ่งคำถามของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ Which one do you like? Which one do you like? เด็กๆลองออกเสียงตามมิสมานะคะ Which one do you like? ว้าว เอาละค่ะเด็กๆคะเวลาตอบนะคะมิสมาก็จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่าง big or small นะคะ ถ้าเด็กๆชอบสิ่งของที่ใหญ่กว่านะคะ เด็กๆจะต้องตอบมิสมาว่า I like big one. I like big one. แต่ถ้าเด็กๆนะคะ ชอบสิ่งที่เล็กกว่า เด็กๆจะต้องตอบมิสมาว่า I like small one. I like small one. โอเคค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวมิสมาจะเป็นคนถามแล้วให้เด็กๆที่ทางบ้านนะคะ เลือกว่าจะเป็น big one หรือ small one นะคะ อ่ะโอเค everybody get set go. Which one do you like? Which one do you like?
ว้าว เด็กๆสามารถตอบสิ่งที่ตัวเองเลือกได้เลยนะคะ ตามใจเด็กๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆต้องถามมิสมากลับบ้างแล้วล่ะค่ะ เด็กๆถามนะอย่างมิสมาจะเป็นคนตอบ อ่ะ เริ่มได้เลย มิสมาจะตอบว่า I like big one. I like big one. เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งมิสมานะคะก็หวังว่าเด็กๆจะนำไปฝึกที่บ้านนะคะ สามารถไปถามใครก็ได้เลยนะคะ Which one do you like? Again, which one do you like? ถ้าเป็นการถามนะคะว่าคุณชอบอันไหนหรือคุณต้องการอันไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราตอบมัน big แล้วก็ small มันใหญ่หรือเล็กนะคะ เราสามารถเลือกตอบได้ว่า I like big one หรือจะเป็น I like small one ก็ได้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของมิสมาแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะลองนำไปฝึกกันที่บ้านนะคะ Okay everybody, so now it's time's up. So I just wanna say thank you for watching this video. Miss Emma นะคะ ก็ขอลาเด็กๆไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.